สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในส่วนของศาสนาพราหมณ์นะคะ ซึ่งเนื้อหาจะเป็นเช่นไรเราไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะ
ต่อมานะคะจะเป็น part สุดท้ายของศาสนาสากลนะคะ ก็คือเป็น ศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ ที่เรารู้จักกันมา ในรูปแบบของเทพต่างๆ นั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะประวัติความเป็นมานะคะของ ศาสนาฮินดูนะคะ เป็นประวัติความเป็นมามีความยาวนานมากกว่า 4,000 ปี ซึ่งเป็นศาสนาที่แบบว่าไม่มีศาสดาในการประกาศของศาสนานั่นเองค่ะ ก็คือจะอยู่ในกลุ่มศาสนาอินเดีย ชาวฮินดูเชื่อว่าศาสนาฮินดูนั้นมีการสืบทอดมาจากคัมภีร์พระเวทนั่นเองค่ะ ตรีมูรตินะคะ เรามาพูดถึงองค์ประกอบของเทพต่างๆนะคะ โดยพระพรหมก็คือพระพรหมเป็นผู้สร้าง พระนารายณ์เป็นผู้รักษา พระศิวะคือเป็นผู้ทำลายนั่นเองค่ะ คัมภีร์นะคะก็จะแบ่งออกนะคะเป็น 3 คัมภีร์ด้วยกัน เขาจะมีชื่อเรียกว่าไตรเวทนะคะ โดยนะคะหนึ่งเลยนะคะจะเป็นฤคเวทนะคะ ก็จะเป็นคัมภีร์ที่มีการรวบรวมนะคะ บทสวดนะคะของ สดุดีนะคะของพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นชยุรเวทนะคะ ก็จะเป็นการประกอบพิธีอีกด้วยค่ะสามเวทนะคะจะเป็นคัมภีร์ที่รวบรวมบทประพันธ์อันเป็นบทขับร้องนั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะต่อมาก็จะมีการเพิ่มนะคะอรรถเวทนะคะ ซึ่งเป็นคัมภีร์รวบรวมประพันธ์ที่ว่าด้วยมนต์หรือคาถาต่างๆ นั่นเองค่ะ ซึ่งนิกายนะคะ นิกายของ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ ก็จะมีนิกายของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ โดยจะแบ่งออกเป็น 3 นิกายด้วยกันนะคะ 1 เลยนะคะ จะเป็นลัทธิไวษณพนะคะ แล้วก็เป็นการบูชาพระวิษณุนะคะ ต่อมานะคะที่ 2 ก็คือเป็นลัทธิชัยวะนะคะ ก็จะเป็นมุ่งเน้นของ พระศิวะนั่นเองค่ะ ที่ 3 นะคะจะเป็นลัทธิสตินะคะ ก็คือจะเป็นการบูชาเทวีหรือสติที่เป็นพระมารดาของจักรวาลนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเรามาพูดถึงพิธีกรรมที่สำคัญของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ โดยเรานะคะก็จะแบ่งออกเป็น 4 วรรณะด้วยกันนะคะ ซึ่งวรรณะสูงสุดเลยนะคะ ก็จะเป็นวรรณะพราหมณ์นะคะ ต่อมาก็จะเป็นวรรณะกษัตริย์นะคะ ก็จะเป็น พระเจ้าแผ่นดินหรือนักรบนะคะ ต่อมาจะเป็นแพศย์นะคะ พ่อค้านะคะ หรือเป็นเศรษฐีเกษตรกรนะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นศูทรนะคะ ก็จะเป็นคณะกรรมการลูกจ้างนะคะ รวมไปถึงจัดทาสนะคะ ที่ไม่ใช่วรรณะนั่นเองค่ะ อย่างเช่นพวกคนที่กวาดถนนหรือว่าคนที่ล้างส้วมประมาณนี้นั่นเองค่ะ เราจะมาพูดถึงพิธีกรรมของศาสนาพราหมณ์ฮินดูเลยนะคะ ซึ่งข้อปฏิบัติของวรรณะเลยนะคะ 1 เลยนะคะ เป็นการแต่งงานนะคะของบุคคลนอกวรรณะไม่ได้นะคะ 2 นะคะ อาหารการกินคนที่เป็นวรรณะต่ำจะต้องเป็นคนที่ปรุงอาหารให้คนวรรณะสูงไม่ได้นะคะ ต่อมานะคะ 3 นะคะ การประกอบอาชีพบุคคลที่อยู่ในวรรณะใดก็คือต้องมีการประกอบอาชีพนั้นๆตามที่เขามีการกำหนดไว้นะคะ 4 นะคะ การตั้งถิ่นฐานนะคะ ก็จะคือเป็นห้ามตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนนะคะ นอกเขตประเทศอินเดีย หรือว่าห้ามใช้เรือนะคะ ในแบบว่าทะเลหรือมหาสมุทรเป็นต้นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นพิธีกรรมที่สำคัญเลยนะคะ ก็จะเป็นพิธีศาสตร์นะคะ ในการบูชาสังเวยของบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ณ ปัจจุบันนี้นะคะก็ยังมีพิธีนะคะในโซนภาคอีสานตอนใต้นะคะ ที่ยังมีการทำพิธีนี้นะคะ อย่างเช่นโซนสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์เป็นต้นนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นพิธีสังสการนะคะ เป็นพิธีประจำบ้านนะคะ ในการพิธีที่บริสุทธิ์นะคะ คนที่เกิดในวรรณพราหมณ์กษัตริย์แพศย์นะคะ จะต้องผ่านพิธีนี้ก่อน ถือว่าเป็นผู้ที่บริสุทธิ์นะคะ โดยในการทำในโอกาสต่างๆของ ตามคัมภีร์นะคะ ที่มีการบัญญัติไว้ 12 โอกาส เช่น พิธีตั้งครรภ์ พิธีคลอดบุตร พิธีโกนจุกนะคะ เป็นต้น ต่อมานะคะจะเป็นพิธีบูชา เทวดานะคะ เป็นพิธีนะคะต่างจาก ไปตามวรรณะนั่นเองค่ะต่อมานะคะเราจะมาพูดถึงหลักอาสมสีนะคะ โดยจะมีทั้งหมด4ลำดับนะคะ ในการดำเนินชีวิต 1 เลยนะคะ พรหมจารีก็คือในช่วงวัยแรกของชีวิต ดำรงตนอย่างบริสุทธิ์ มั่นใจศึกษาเล่าเรียน ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเพศนั่นเองค่ะ 2 นะคะคฤหัสถ์นะคะ ก็คือวัยครองเรือน หลังจากเรียนจบมีงานทำ แล้วก็จะมีการแต่งงาน มีครอบครัว มีทายาทนี้เป็นต้นนะคะ 3 นะคะ วรรณปัตนะคะ ก็คือเป็นช่วงวัยนะคะ สงบหลังจากที่ผ่านพ้นวัยทำงาน มีลูกเติบโต สละ บ้านนะคะ เริ่มเข้าป่าเพื่อ สงบจิตใจแบบนี้เป็นต้นนะคะ 4 นะคะ สัญญาสีก็คือสำหรับผู้ที่ปรารถนาที่อยากที่จะหลุดพ้นนะคะ รู้แจ้งใน พราหมณ์นะคะ ในศาสนาพราหมณ์แบบนี้เป็นต้นนั่นค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นหลักปุรุสารถะนะคะ 1 เลยนะคะ อัตคือการแสวงหาทรัพย์ กามนะคะจะเป็นการแสวงหาความสุขทางโลก ธรรมนะคะหมายถึงความพร้อมนะคะ เกี่ยวกับคุณธรรม โมกขะก็คือเป็นอิสระทางวิญญาณนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นหลัก ปรมัตถ์และโมคขะนะคะ ซึ่งแน่นอนเลยว่าก็จะเกี่ยวกับการเวียนว่ายตายเกิดนะคะ โดยเราจะมีการนะคะเริ่ม หลักโมกขะนะคะตามภาพนี้เลยนั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนเลยค่ะว่าจุดมุ่งหมายสูงสุดของศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยก็คือนะคะโมกขะก็คือเป็นการหลุดพ้นการเวียนว่ายตายเกิดเช่นเดียวกับศาสนาพุทธของเรานะคะ ถือว่าเป็นหลักความดีสูงสุดนะคะ ดังคำสอนของศาสนาฮินดูที่สอนไว้ว่านะคะ ผู้ใดรู้แจ้งนะคะในอัตมันของตนเองนะคะ ถือว่าเป็นหลักอัตมันของพรหมโลกแล้วนะคะ ผู้ใดย่อมหลุดพ้นนะคะจากสังสาระนะคะ การเวียนว่ายตายเกิดและจะไม่ปฏิสนธิอีกนั่นเองค่ะ อย่างที่เรานะคะได้เรียนศาสนาสากลนะคะ แต่ละศาสนานะคะก็มีความแตกต่างมีความเชื่อที่แตกต่างกันนะคะ แต่ทุกศาสนานั้นสอนให้นักศึกษานะคะเป็นคนดีนะคะ สามารถนำหลักธรรมนะคะคำสอนของศาสนาที่เราเรียนนะคะ ทั้ง4ศาสนานะคะไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะในของคลาสเรียนศาสนาสากลนะคะ อาจารย์ก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะนักศึกษาคะอาจารย์ได้สอนครบทั้ง 4 ศาสนาแล้วนะคะ นักศึกษาอย่าลืมไปทบทวนความรู้ด้วยการทำแบบฝึกหัดแล้วก็ดูเอ็ดด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ